เอาค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง อ่ะแม่ครัวพารวยสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณ อ่าพี่ๆน้องๆเนาะค่ะแล้วก็ เอฟ ซี ทางช่องสุขุสุคนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แม่ครัวพารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แม่ครัว หวดวันที่สิบหกมีนาคมวิ่งล่างสองตัวแม่นๆสองตัวมาตัว อ่าที่ซื้อเดียวกันกับของอ่าคนชัยภูมิเนาะค่ะแต่ว่าตัวเลขแนวทางคนละตัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ วิ่งห้ากับแปดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สองตัวมาตัววิ่งล่างสองตัวแม่นๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ้าว ของสะไพย่าอ่าเอาของคนชัยภูมินี่กะวิ่งล่างสองตัวแม่นๆคือกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าตัวเลขแนวทางคนละตัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ตัวเลขแนวทางคนละตัวอ้าว อันนี้แม่ขั้วสี ใส่ตัวเดียวค่ะ วิ่งล่างสองตัวแม่นๆสิบ่มีสองตัวมาตัวเด้อค่ะพี่น้องเนาะ ของคนชัยภูมิคือวิ่งล่างสองตัวแม่นๆสองตัวมาตัว เอาแม่ขั้วสิ จับให้เบิ่งแนวทางงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะ อันนี้มันเป็นของอ่ะ วิ่งล่าง เลขใบดำเนาะค่ะเนาะค่ะพี่น้องนี่เนาะค่ะ อ่าสำหรับอ่าชุดนี้เด้อค่ะเด้อเข้ามาหลายงวดคือกันเนาะค่ะ เข้ามาหลายงวดแล้วเนาะค่ะวิ่งศูนย์สี่มาสี่หกวิ่งหกศูนย์มาหกหก วิ่งศูนย์สี่มาสี่สี่วิ่งสองหกมาหกสามสำหรับชุดล่างเด้อพี่น้องเด้อ วิ่งเจ็ดหนึ่งมาสี่มาหนึ่งสี่วิ่งเจ็ดหนึ่งมาเก้าหนึ่งวิ่งสี่แปดมาแปดห้า วิ่งห้าเก้ามาแปดเก้า วิ่งสองหกมาหกหนึ่งวิ่งหกศูนย์มาศูนย์เก้า วิ่งสามสี่มาสี่สามเด้อค่ะพี่น้องนี่เด้อ วิ่งสี่เจ็ดมาเจ็ดเก้าวิ่งห้าแปดมาเจ็ดแปดเด้อค่ะพี่น้องอ่ะ รอบนี้วิ่งตัวใด รอออกเนาะค่ะพี่น้องนะ เอาแม่ขั้วสิให้เบิง อันนี้เป็นคลิปที่สองเด้อค่ะของ เลขวิ่งสองตัวแม่นๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นคลิปที่สองเด้อค่ะสำหรับเลขวิ่งสองตัวแม่นๆเนาะค่ะเนาะ เอา เข้ามาจากงวดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามงวดแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะแม่ขั้วสิเขียนแนวทางไปสักก่อนเนาะค่ะ หนึ่งเมษายน หกเจ็ด เนาะค่ะพี่น้องเนาะ วิ่งล่าง สองตัว ของแม่เอกแม่นเนาะพี่น้องโอ้ อันเขียนเร็วเร็วเนาะพี่น้องแม่ครัวนี่มือแม่น แม่นไวไว นะ อันนี้คนละแนวทางเด้อค่ะกับของคนชัยภูมิเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อันนี้วิ่งล่างสองตัวแม่นๆเฉยๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เข้ามาจากหมวดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามหมวด เข้ามา สิบสามงวดติด อ่ะ อันนี้วิ่งล่างสองตัวแม่นๆเข้ามาแล้วสิบสามงวดติดเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ อ่ะ วิ่งตัวไหนรอบนี้พี่น้อง อ่ะพี่น้อง ส้นตัวใดคือสี พี่น้องกับสีเบิ้งออกอีกแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ชนตัวใดเนาะค่ะ อ่ะ สำหรับสูตรล่างเด้อค่ะพี่น้องเด้อ วิ่งล่างสองตัวแม่นๆเข้ามาสิบสามงวดติดอ่า สิบสามงวดยังบ่หลุดเด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับวิ่งล่างสองตัวแม่นๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อันนี้ไม่ใช่ของคนชัยภูมิเด้อค่ะพี่น้องเด้อเป็นของอาจารย์ อ่าใดเพิ่นก็บ่บอกเนาะเพิ่น เพิ่นเป็นตัวภาษาอังกฤษแม่ครัวเบิ่งบ่ออกพี่น้อง เอา เข้ามา สิบสาม งวดติดสำหรับวิ่งล่าง สอง ตัวแม่นๆ หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะค่ะเนาะ วิ่งมาที่ศูนย์กับสองเด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับล่าง กำกับล่าง กำกับล่างไว้ก่อนเป็นได้ที่หน่วยสิบเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ อ่ะพี่น้อง สำหรับ อ่า ขอบบุญขอบคุณเด้ออาจารย์ ที่ส่งแนวทางมาให้แม่ครัวฝากตอนพี่น้องพิจารณาเนาะค่ะเข้ามาสิบสามงวดติดแล้วก็น่าพิจารณาอยู่เนาะพี่น้องเนาะงวดที่แล้วก็ได้ห้า เดี๋ยวแม่ครัวเทียบให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะงวดที่แล้วได้ห้ากับแปดเด้อค่ะพี่น้องออกที่เจ็ดแปดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อันนี้ซื้อสิมาซ้ำกันกับของคนชัยภูมิแม่ครัวก็ได้ตัดออกสองตัวมาตัวแม่ครัวตัดออกมาเป็นเข้ามาสิบสามงวดติดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ล่างศูนย์กับสองเป็นได้ที่หน่วยสิบเด้อค่ะพี่น้องเด้อเป็นได้ที่สิบหน่วยอะ ให้พี่จารณาเบิ้งคลิป ให้พี่น้องพิจารณาดีๆว่าเบิ้งคลิปให้ดีเด้อค่ะพี่น้องว่า อ่าชื่ออาจจะมาซ้ำๆกันสำหรับอาจารย์หลายๆอาจารย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ นี่เป็นคลิปที่สองสำหรับวิ่งล่างสองตัวแม่นๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องพิจารณาทุกครั้งก่อนลงทุนเด้อค่ะ เอามักชอบคลิปนี้ก็ไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งหัวใจให้แม่ครัวในเด้อไว้พอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ